ก็มาอยู่กับซ่อมแอมป์คลาสดีตัวนี้นะ ก็มี output พังมา3-4ตัวนะภาคแต่ไฟ ตัวนี้ไหม้เกรียมหมดเลยขาเกตนะขาเกตมาแบบนี้ เฟสที่เป็นภาคไฟก็ไม่เหลือนะ ไดก็ไม่เหลือนะไหม้เกรียม บางตัวก็หลุดหายไปเนี่ยไหม้ หลุดไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนได ใหม่หมด ชุดเฟสใหม่ทั้งหมดนะแล้วก็มาเริ่มที่ output ตั้งแต่ จุดสร้างความถี่ขึ้นไปเนี่ยโละใหม่หมดจนเฟส output นะใหม่นะ ใช้เวลาทำนิดนึงนะเดี๋ยวก็ค่อยดูตามไปเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งเอาไว้ให้ลูกค้าดูอีกส่วนหนึ่งเอาไว้คนชอบศึกษาชอบดูงานซ่อมดู สำหรับแนวทางในวัดบ้านๆตอนนี้จะดูดตะกั่วไล่ความสะอาดก่อนช่วงรอสั่งอะไรเนาะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนชุดได ต่อนะ1 2 3 4ไดพังทั้งหมดนะ อาคาเกตนะเฟส เปลี่ยนไปทั้งหมดอาคาเกตชุดได นะเดี๋ยวค่อยไล่ความถี่ต่อ นะ เอาทีละท่อน นี่ <coughs> หลังจากที่ทำชุดไดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ มาดูความถี่ ความถี่ก็จะสวยงามมากเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะ ต้องทำแบบนี้ให้ได้ทุกช่อง นะ จะทำวัดเรียบร้อยก่อนใส่เฟสเข้าไปนะ นี่ก็ เป็นปัญหาเรื่องปีนเปิลมันช็อตนะ ก็ทำอยู่ เกือบ2 เดือนนะ เฉพาะอาการพักไฟ ก็เดี๋ยวก็เฟสมาใส่แล้วก็ ไปไล่ชุดนี้ต่อไป ชุดได นะ ส่วนของ เจ้าเอาพุทคดีตัวนี้จุดตรงจุดโทนเดี๋ยวเอาทีละท่อนนะ จากไปตลุยบอร์ดไดกันมาหมดแล้วนะชุดสร้างความถี่นะ พอแล้วความถี่ต้องมารอ อีกการหนึ่งของสี่ทั้งสี่ช่องนะตอนนี้ ผมถือมือเดียวถ่ายมือเดียวไม่ค่อยถนัด ก็ให้ดูเป็นแนวทางเอานะเนี่ยประมาณเนี้ย ก็จะเหมือนกับบอร์ดอื่นๆที่ซ่อมกันมา เมื่อเสร็จร้อยแล้วค่อยใส่ IR ลงไป นะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะ072 301 393 IR 2184S นะใครจะซ่อม อะไรวันนี้ซ่อมแล้วก็ถ่ายรูปเก็บกันไว้นะเพราะ เผื่อว่า วันข้างหน้าอารมณ์อะไรอ่ะมันหลุดมันหายอะไรจะได้มีไว้ดูกันนะ นี่ก่อนก็จะใส่เฟสไปนะก็เตรียมความถี่ให้เรียบร้อย ชุดโลให้เรียบร้อยนะ ทั้ง4อันนะ นี่ก็ไล่ตั้งแต่มิวพัง ได้พังโอ้เยอะจุดนี้ อลังการงานสร้างนะ เดี๋ยวลองเอาพุทต่อนะ อันนี้นะหลังจากใส่เอาพุท เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็จะได้ความถี่ออกมาแล้วนะระเหิดนะนี่ก็ ปกติเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวจะประกอบจะส่งได้นะ นี่ก็เป็น guideline แนวทางซ่อมแต่ตัวนี้นะ ก็เป็นปลั๊กไฟได นะทำความถี่ใหม่เอาพุท ไดมิวโอ้เยอะนะตัวนี้นะ เป็นเยอะจริงๆก็ถ้ามาเกิดมันพังอีกก็ไปดูแก้อะไรปงอะไรปิ้นนะตอนเนี้ยนะก็ช้ำเยอะนะ นี่ก็เป็นแนวทางพอสมควรนะ อันนี้ นะ เมื่อสักครู่ประกอบเทสวันนี้แล้วประกอบเข้าไปแล้ว ลองเสียงพังนะตอนนี้กลับมาแก้ใหม่ให้แล้วนะโหลดชุดไดใหม่นะ เนี่ยปิดเครื่องไปนะ เปิดใหม่ อ่ะอยู่มาทำงานปกติ นี่ป้องกันลำโพงทำงานลองเสียงได้ อ่ะก็ ส่งกลับได้นะเดี๋ยวเจอคลิปหน่วยวัด อันต่อไปนะ